ช่วงโอกาสนี้นะครับก็ถือว่าจริงๆแล้วอยากจะร้องเพลงอยากจะร่วมสังสรรค์เฮฮาแต่ว่าข้อกำหนดมันมีอยู่นะครับเราก็ไม่อยากทำตัวให้มันแบบขวางทางที่โลกเขาหมุนไปแบบนี้มาตรการต่างๆที่ต้องรักษาเอาไว้ระยะห่างเอ่ยวันนี้เนี่ยต้องถือว่าน้องๆลูกๆหลานๆที่มาวันนี้รักษาตัวกันดีอยู่แล้วเราก็มีการ ล้างไม้ล้างมือมีเจลทำความสะอาดวางอยู่ทุกที่รอบบ้านเลยอยู่แล้วนะครับเพื่อป้องกันเจ้าไวรัสร้ายโควิด -19 ตัวนี้แต่ว่าเราก็อยากร้องเพลงให้หลายๆคนได้ฟังกันด้วยถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ส่งให้ได้ดูกัน แบบนี้แหละครับ คุ้นเนอะ ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนาที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไป